สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะครับวันนี้ผมนายปดิพัทธ์ สันติภาดาเลขาธิการของสมาคมนักศึกษาคริสเตียนไทยหรือว่านคทยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การใคร่ครวญพระเจ้าของพระเจ้าด้วยกันนะครับวันนี้เราจะดูด้วยกันในพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อที่32ถึง45ครับ
มาระโกบทที่ 10 ข้อ 32 ถึง 45
ขณะที่กำลังเดินทางขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มนั้น พระเยซูเสด็จนำหน้าพวกเขา พวกสาวกก็พากันประหลาดใจ และคนที่เดินตามมาก็หวาดกลัว พระองค์จึงทรงพาสาวก12คนแยกออกมาอีก แล้วตรัสให้พวกเขาทราบถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดกับพระองค์นั้นว่า นี่แน่ พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และบุตรมนุษย์จะทรงถูกมอบไว้กับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ และเขาเหล่านั้นจะลงโทษท่านถึงตาย และจะมอบท่านไว้กับบรรดาคนต่างชาติ คนต่างชาติเหล่านั้นจะเยาะเย้ยท่าน ถ่มน้ำลายรดท่าน จะเฆี่ยนตีท่าน และจะฆ่าท่าน และหลังจากนั้น3 วันแล้วท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่ ยากอบกับยอนบุตรของเสเบดีเข้ามาทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ ข้าพระองค์ทั้งสองอยากจะขอให้พระองค์ทำตามคำทูลขอของพวกข้าพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามเขาทั้งสองว่า ท่านทั้งสองอยากจะให้เราทำอะไรให้พวกท่าน พวกเขาจึงทูลตอบว่า เมื่อพระองค์จะทรงรับเกียรตินั้น ขอให้พวกข้าพระองค์นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์คนหนึ่ง เบื้องซ้ายคนหนึ่ง พระเยซูจึงตรัสกับเขาทั้งสองว่า พวกท่านไม่เข้าใจสิ่งที่พวกท่านขอ ถ้วยที่เราดื่มนั้นพวกท่านดื่มได้หรือ และบัพติศมาที่เรารับ พวกท่านจะรับได้หรือ เขาทั้งสองทูลตอบว่า พวกข้าพระองค์ทำได้ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า ถ้วยที่เราดื่มนั้นพวกท่านจะดื่ม และบัพติศมาที่เรารับนั้นท่านจะรับก็จริง แต่การที่จะให้นั่งข้างขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้น ไม่ใช่เราเป็นผู้จัด แต่ให้กับใครก็จะให้แก่คนนั้น เมื่อสาวก10คนได้ยินเรื่องนี้ ก็มีความขุ่นเคืองยากอบและยอน พระเยซูจึงทรงเรียกเขาทั้งหลายมาตรัสว่า ท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่า คนที่นับว่าเป็นผู้ครอบครองของคนต่างชาติ ย่อมเป็นเจ้านายอยู่เหนือเขาทั้งหลาย และพวกที่เป็นใหญ่ก็ใช้อำนาจบังคับพวกเขา ในพวกท่านจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่ถ้ามีใครต้องการจะเป็นใหญ่ท่ามกลางท่าน คนนั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติของท่านทั้งหลาย และถ้าใครต้องการจะเป็นนาย คนนั้นจะต้องเป็นทาสของคนทั้งหลาย เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่มาเพื่อจะปรนนิบัติคนอื่น และให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก
ครับในพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อ32ถึง45เนี่ยเป็นการเดินทางเข้าสู่เยรูซาเล็มแล้วนะครับอาจยังไม่ถึงกรุงนะครับแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยแทนกันก็มีความสับสนมีความกลัวเกิดขึ้นนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าขณะที่กำลังเดินทางขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มนะครับพระเยซูเสด็จนำหน้าพวกเขาพวกสาวกก็พากันประหลาดใจ และคนที่เดินตามมาก็หวาดกลัว พระองค์จึงทรงพาสาวก12คนแยกออกมาอีกนะครับและตรัสให้พวกเขาทราบถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น คือมีความกลัวเกิดขึ้นนะครับมีความประหลาดใจเกิดขึ้นสับสนเกิดขึ้นแล้วก็ขบวนเริ่มแตกนะครับก็คือ เริ่มมีความไม่มั่นใจว่าจะเข้าเยรูซาเล็มแล้วจะเจออะไรบ้างนะครับ พี่น้องสังเกตนะครับพระเยซูไม่ได้ปลอบใจเลยนะครับข้อ33บอกว่า นี่แน่พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มและบุตรมนุษย์จะต้องถูกสะทงถูกมอบไว้กับพวกหัวหน้าปุโรหิตพวกธรรมจารย์ และเขาเหล่านั้นจะลงโทษท่านถึงตายและจะมอบท่านไว้กับคนต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นพระเยซู พูดแน่นอนว่าการติดตามพระเยซูเข้ากรุงเยรูซาเล็มครั้งนี้จะพบกับอันตรายอย่างใหญ่หลวงนะครับแล้วก็ถึงแก่ชีวิตด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับพอพูดถึง อันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็การถูกข่มเหงแล้วเนี่ยพระเยซูให้คำสัญญานะครับบอกว่าและหลังจากนั้น3วันแล้วบุตรมนุษย์นะครับจะเป็นขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นอันนี้พระเยซูได้พูดล่วงหน้าไว้แล้วว่าพระองค์จะทรงวายพระชนนะครับแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาจากความตาย และนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูอยากให้สาวกรู้ไว้ก่อนที่จะเข้ากรุงเยรูซาเล็ม แต่ทีนี้ พอสาวกรู้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับข้อที่35ยากอบกับยอห์นบุตรเสเบดีเข้ามาทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์ข้าพระองค์ทั้งสองอยากจะขอให้พระองค์ทำตามคำทูลขอของพวกข้าพระองค์ พระองค์ตรัสถามเขาทั้งสองว่าท่านทั้งสองอยากให้เราทำอะไรให้พวกท่าน พวกเขาทูลตอบว่าเมื่อพระองค์จะทรงรับเกียรตินั้นขอให้พวกข้าพระองค์นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์คนหนึ่งเบื้องซ้ายคนหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าขบขันแล้วก็ในขณะเดียวกันก็น่าตกใจนะครับว่าทำไมสาวกเนี่ยที่รับรู้แน่นอนแล้วว่าแผนการของพระเยซูคือการวายพระชนม์ที่ไม้กางเขน พวกเขากลับมาถามพระเยซูว่าเมื่อพระเยซูรับเกียรตินั้นนะครับเกียรตินั้นเนี่ยไม่รู้จะ พระคัมภีร์ไม่ได้ให้ความหมายว่าเกียรตินั้นหมายความว่าอะไรนะครับอาจจะเหมือนกับอาจจะเป็นตอนที่พระเยซูฟื้นจากความตายก็ได้อาจจะเป็นตอนที่พระเยซู เข้าไปสู่เยรูซาเล็มอย่างเป็นกษัตริย์ก็ได้นะครับแล้วก็สาวกเข้าใจว่าพระเยซูจะครองเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่งนั้น ครองเยรูซาเล็มนะครับเพราะฉะนั้นผู้สาวกเนี่ยโดยยากอบกับยอห์นเนี่ยเข้ามาหาพระเยซูก็ขอนั่งเป็นอาจจะพูดง่ายๆอาจจะเป็นรัฐมนตรีที่อยู่ในกระทรวงสำคัญอย่างเงี้ยนะครับคือนั่งซ้ายขวาของผู้ที่ครอบครองอิสราเอลนะครับ พระเยซูบอกเขาว่าพวกท่านไม่เข้าใจสิ่งพวกท่านขอนะครับ ถ้วยที่เราดื่มนั้นท่านจะดื่มได้หรือและบัพติศมาที่เรารับพวกท่านจะรับได้หรือทั้งสองทูลตอบว่าพวกข้าพระองค์ทำได้ คือพวกสาวกนะครับโดยยากอบกับยอห์นเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าพระเยซูจะต้องทนทุกข์ทรมานมากขนาดไหน พระเยซูใช้ภาพของถ้วยนะครับ ถ้วยที่พระเยซูจะดื่มซึ่งเป็นภาพของพระคัมภีร์เดิมนะครับที่ปกติเวลาพระคัมภีร์เดิมพูดถึงถ้วยของพระยาเวห์ ถ้วยที่เทลงมาเนี่ยจะหมายถึงการพิพากษา หมายความว่าการพิพากษาความบาปผิดของมนุษย์ทั้งโลกตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยจะตกลงมาที่พระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์จึงบอกว่าถ้วยแบบนี้ท่านจะรับมาดื่มได้ พวกสาวกโดยการที่ไม่รู้ตัวนะครับว่าพูดเรื่องอะไรอยู่ก็บอกว่าดื่มได้แน่นอน นะครับ พระเยซูก็บอกว่าเรื่องที่เขาดื่มไม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ใครจะมานั่งซ้ายขวาของพระเยซูนั้นไม่ใช่กิจการของพระองค์แต่เป็นกิจการของพระบิดา เมื่อพวกสาวกอีก10คนรู้นะครับก็โกรธนะครับพี่น้องครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในสาวกที่ติดตามพระเยซูมาเกือบ3ปีแล้วนะครับ แล้วก็รู้ชัดเจนว่าพระเยซูจะวายพระชนม์ที่เยรูซาเล็มแต่พวกเขาเริ่มถกเถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ ยังไงครับพี่น้องในขณะที่เราดูเหมือนว่าพวกสาวกพวกนี้ได้ผ่านบททดสอบหลายบทแล้วนะครับในการจะติดตามพระเยซูสละทุกอย่างติดตามพระเยซูเห็นการอัศจรรย์ของพระเยซูรับรู้คำสอนสำคัญสำคัญของพระเยซู แต่ในวันที่พวกเขากำลังจะติดตามพระเยซูไปจนจบภารกิจนั้นพวกเขากลับแย่งชิงในการเป็นใหญ่กันและพวก10คนก็มีใจที่โกรธเกรี้ยวด้วย ผมไม่รู้นะครับว่า พวก10คนเนี่ยโกรธ2คนนั้นทำไมนะครับอาจจะมีการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วหรือว่า10คนนั้นอาจจะโกรธที่2คนนี้เข้ามาหาพระเยซูก่อนก็ได้นะครับ10คนอาจจะยังคิดอยู่ในใจก็ได้ว่าอยากจะขอเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย พระเยซูใช้โอกาสนี้นะครับ ในการที่สาวกเนี่ยเต็มไปด้วยความผิดพลาดเต็มไปด้วยความบาปเนี่ยแล้วก็กำลังเกิดการ แย่งชิงกันเป็นใหญ่ในหมู่สาวกของพระเยซูเนี่ยพระเยซูเปิดเผยตัวตนของพระองค์อีกครั้งหนึ่งว่าพระองค์เป็นใคร นะครับอันนี้ปรากฏอยู่ในข้อที่45เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่มาเพื่อจะปฏิบัติคนอื่นและให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่ คนจำนวนมากพระเยซูได้เปิดเผยลักษณะของพระองค์ออกมาอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าที่พวกเขารู้จักเนี่ยที่เปิดเผยว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับ ท่าทีของพระองค์ไม่ได้เป็นจอมกษัตริย์ที่ใช้งานผู้คนพระองค์ไม่ได้เป็นจอมเจ้านายที่เต็มไปด้วยข้าทาสบริวารแต่พระเจ้าของเราองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติผู้คน บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่มาเพื่อปฏิบัติผู้อื่นและปฏิบัติขนาดไหนครับพี่น้องปฏิบัติขนาดที่ว่าให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่กับคนจำนวนมากได้ พี่น้องครับในวันที่เราอ้างตัวว่าเราเป็นคริสเตียนในวันที่เราอ้างตัวว่าเรากำลังทำงานรับใช้พระเจ้าอยู่นั้นอย่าปล่อยให้ความหมายที่แท้จริงของการเป็นคริสเตียนนั้นหายไป เพราะเรากำลังจะเป็นคนที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เนี่ยตัวตนของพระองค์คือเป็นผู้รับใช้นะครับ เรื่องนี้พิสูจน์ตั้งแต่การที่พระองค์ทรงเกิดในรางหญ้าเกิดในครอบครัวของคนธรรมดาตลอดชีวิตของพระองค์พระองค์ทรงปฏิบัติผู้คนล้างเท้าของสาวกช่วยคนที่อ่อนแอกว่าและพระองค์ไม่เคยยกเกียรติของพระองค์เลยพระองค์ทรงแสวงหาเสมอว่าพระองค์จะรับใช้ผู้คนได้มากขึ้นอีกยังไง มากขึ้นอีกกว้างขวางขึ้นอีกลึกซึ้งขึ้นอีกพระองค์ทรงแสวงหาทางที่รับใช้ผู้คนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าปล่อยให้กิจกรรมทางศาสนาหรือบทบาทที่เราเรียกกันในนามของการรับใช้เนี่ย มากลายเป็นเปลือกนอกโดยเราไม่ไปถึงแก่นแท้ของการรับใช้คือเราเป็นตัวตนเหมือนกับพระเยซูคริสต์คือทั้งตัวตนของเรามุ่งไปสู่การที่จะรับใช้ผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นและแม้แต่เสียสละชีวิตของเราเองเพื่อผู้อื่นอันนี้คือความหมายของการเป็นผู้รับใช้ซึ่งสะท้อนว่าเรากำลังติดตามพระเจ้าแบบไหนอยู่ พระเจ้าของเราเป็นผู้รับใช้นะครับพี่น้องซึ่งนี่เป็นความอัศจรรย์ใจนะครับผมอ่านพระคัมภีร์ตอนแบบนี้ที่ไรก็ รู้สึกตื้นตันใจนะครับเพราะเราไม่ได้มีพระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่แต่สุดท้ายกลายมาเป็นผู้ที่ใช้เราเยี่ยงทาสนะครับแต่พระเจ้ากลับกลายมาเป็นคนที่รับใช้เราซึ่งนี่เป็น ความพิเศษ สำหรับพระเจ้าที่เราเชื่อถืออยู่ที่ปรากฏอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าคือพระคัมภีร์เล่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าให้หลักการที่ไม่เหมือนกับที่โลกนี้ให้นะครับข้อ43บอกว่าถ้ามีใครต้องการจะเป็นใหญ่ท่ามกลางท่านคนนั้นจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติของท่านทั้งหลาย และถ้าใครต้องการจะเป็นนายคนนั้นจะต้องเป็นทาสของคนทั้งหลาย การมาของพระเยซูคริสต์ได้กลับตาลปัตรนะครับ ค่านิยมทัศนคติของโลกนี้ โลกนี้บอกว่าถ้าใครอยากยิ่งใหญ่จะต้องเป็นคนที่มีผู้ติดตามมากมาย ถ้าใครอยากยิ่งใหญ่จะต้องเป็นผู้ที่มีคนทำสิ่งต่างๆให้กับเขาอีกมากมาย แต่พระเยซูบอกไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ในสายตาของพระเจ้าซึ่งเป็นความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงขึ้นกับว่าเราใช้ชีวิตเป็นผู้รับใช้ของผู้คน ยังไงเราได้เสียสละชีวิตของเราเพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่นบ้างหรือเปล่า พี่น้องครับให้เราสำรวจชีวิตของเราในวันนี้นะครับ นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการรับใช้ที่อยู่ในคริสตจักรอย่างเดียวนะครับพี่น้องแต่เป็นชีวิตของเราทุกวันทุกวันนี้เราได้รับใช้คนที่อยู่รอบข้างเราหรือเปล่า เราได้ดำเนินชีวิตด้วยไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ให้ผลประโยชน์เกิดขึ้นกับชีวิตของอีกคนหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเราทำกิจกรรมในนามของคริสเตียนอยู่ทุกวันนี้เราถามตัวเองดูง่ายๆครับพี่น้องครับว่าเราได้ให้ชีวิตของผู้อื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นผ่านทางกิจกรรมที่เราทำอยู่หรือเปล่าหรือเป็นแค่กิจกรรมที่อยู่ในนามของคริสเตียน เป็นกิจกรรมที่อยู่ในนามของคริสตจักรแต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นกิจกรรมที่เราใช้ผู้อื่นเพื่อยกย่องเกียรติของตัวเองเราใช้ผู้อื่นเพื่อจะวัดว่ากิจกรรมที่เราทำอยู่นั้นสำเร็จพี่น้องครับอย่าปล่อยให้ค่านิยมที่ผิดๆค่านิยมที่โลกกำลังบอกเรานั้นเข้ามาอยู่ในคริสตจักรของเราหรือว่าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเลยแต่เราต้องดำเนินชีวิตการเป็นผู้รับใช้อยู่ในค่านิยมที่แท้จริงคือพระเยซูเป็นผู้รับใช้เราจึงกลายเป็นผู้รับใช้แบบเดียวกับที่พระองค์ทรงเป็น และการรับใช้นั้นจะมีค่ายิ่งขึ้นการรับใช้นั้นยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะเต็มไปด้วยความเสียสละพี่น้องครับทุกวันนี้เราเสียสละอะไรบ้างหรือเปล่า นะถ้าการรับใช้นั้นเต็มไปด้วยการใช้เศษเวลานะครับเต็มไปด้วยการใช้เศษเงิน เศษความสามารถแล้วเราเรียกสิ่งนั้นว่าการรับใช้ผม หนุนใจพี่น้องว่าสิ่งนั้นอาจจะต้องเรียกร้องจากเรามากขึ้น ถ้าเราได้เสียสละเงินทองของเราเสียสละเวลาของเราเสียสละทรัพยากรบางอย่างในชีวิตของเราเพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่นอาจจะทำให้เราเข้าสู่ความหมายที่แท้จริงของการรับใช้มากขึ้นและมากขึ้นเหมือนกับที่พระเยซูทรงวายพระชนม์เพื่อเราที่ไม้กางเขนด้วยเช่นกัน ให้ร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา พระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเห็นชัดเจนว่ามนุษย์นั้นอ่อนแอแค่ไหน ในวันที่พระเยซูสอนให้เรารับใช้ซึ่งกันและกัน ในขณะที่พระเยซูทรงสอนว่าพระองค์จะต้องวายพระชนม์เพื่อเราที่ไม้กางเขนนั้น สาวกกลับถกเถียงกันเรื่องการเป็นใหญ่ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในคริสตจักรของเราเช่นกัน เกิดขึ้นในชีวิตของเราเช่นกัน พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเมตตาเราด้วยที่เราจะยิ่งเห็นท่าทีของการรับใช้ที่ชัดเจนขึ้นเพราะเรารู้จักพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง ขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยปกป้องคริสตจักรของพระองค์จากค่านิยมที่ผิด ปกป้องชีวิตของเราทุกๆคนเอาไว้จากค่านิยมที่ผิดที่เราจะไม่ปล่อยให้การรับใช้นั้นกลายเป็นแค่กิจกรรมทางศาสนาหรือว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะใช้ผู้อื่น แต่ว่าขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เราจะกลายเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงเมื่อเราใช้ชีวิตของเราเป็นประโยชน์ต่อซึ่งกันและกัน เราได้ถ่อมใจลงเราได้ใช้ชีวิตของเราเสียสละบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราเพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยให้เราทุกคนถูกเปลี่ยนแปลงเป็นผู้รับใช้เหมือนกับพระเยซูคริสต์ไม่ว่าเราจะเป็นใครสถานะแบบไหนก็ตามการศึกษาแบบไหนฐานะทางเศรษฐกิจแบบไหนอยู่ในกรรมการของคริสตจักรหรือไม่อยู่ในกรรมการของคริสตจักรให้ความเป็นผู้รับใช้ให้การเป็นผู้รับใช้นี้ชัดเจนในชีวิตของเราเพื่อเราจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์และพระเจ้าได้รับเกียรติผ่านการรับใช้ของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วยอาจารย์ขอบคุณพระองค์ในการนำพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน